เดี๋ยวมาฟังสายที่4ของเรานะก็เป็นสาย พี่ท่านหนึ่งที่ผมได้รู้จักแล้วก็ได้เชิญมา เล่าในการก๊อกก๊อกก๊อกของเรา เป็นครั้งแรกเลย พี่เอ๋ชบาแก้ว นะครับก็สวัสดีครับพี่เอ๋ชบาแก้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เอ๋เสียงชัดมาก
โอเค
น่าจะเป็น
ก่อนอื่นก็
ครับพี่
ขอบคุณนะคะที่ให้เกียรติได้เชิญพี่มาเล่าในรายการขอบคุณจริงๆค่ะ
ที่จริงผมจะเชิญพี่มาตั้งนานแล้ว เห็นพี่ช่วงนี้ มีงานเยอะนะต้องทำนู่นทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย พี่เอ๋เนี่ยก็จะ
ค่ะ
มีเรียกว่าพี่เอ๋จะเป็น มีเรื่องเล่าแล้วก็เล่าอยู่ในช่องของพี่ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะมีเช่าเล่าอยู่ในช่องYouTube ค่ะ YouTube ที่เป็นของพี่เอง
พี่เอ๋บอกได้เลยพี่เป็นช่องยังไงยังไงผมได้
ค่ะ ค่ะ
เพื่อนๆคนสนนะ
ก็คือเป็นช่องจ้ะเป็นช่อง YouTube ที่เล่าเรื่องผีเหมือนchannel ทั่วไปเนี่ยจ้ะเป็นเหมือนว่าพี่จะเล่าเรื่องผีด้วยเสียงของพี่เองไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ที่เราเจอมาเองหรือว่าเป็นลูกเพจฝากเล่าหรือเราได้ยินมาจากเพื่อนกันหรือเพื่อนฝูงคนข้างเคียงพี่ก็จะนำมาเล่าลงไปในนั้นค่ะ
ใน YouTube
อืม
ชื่อช่องว่า
ใน ชบาแก้วผีอยากเล่าค่ะ
ชบาแก้วผีอยากเล่า
ใช่แต่ว่า
ก็
YouTube พี่ก็เป็น YouTube เล็กๆกันเนาะเพิ่งจะเริ่มทำค่ะเพิ่งจะเริ่มทำ
โอ้ยพี่เอ๋ก็ค่อยๆทำไปพี่ เดี๋ยวผม
ค่ะ
คือผมก็เป็นคนชอบฟังเรื่องผีนะเดี๋ยว
อือหือ
เข้าไปดูกันพี่เอ๋ เดี๋ยววันนี้เรามาเล่าเรื่อง
ค่ะ
ผีให้ก๊อกก๊อกก๊อกของเราฟัง เป็นชื่อเรื่องว่า
ได้จ้ะ ลุงเป็นห่วงค่ะ
ลุงเป็นห่วงโอเคเริ่มเลยพี่เอ๋
ค่ะ ค่ะถ้าก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทีมงานของคุณเป้นะคะแล้วก็คุณเป้แล้วก็
ครับ
FC คุณเป้และนักเล่าทุกท่านนะคะสวัสดี
สวัสดีครับ
วันนี้ก็คือเรื่องที่พี่จะเอามาเล่าเนี่ย เป็นเรื่องของคุณลุงเป็นคุณลุงของพี่เลยนะเป็นเรื่องของคนในครอบครัวพี่เลย คือว่าน่าจะผ่านไปประมาณสัก20กว่าปีแล้วแหละถ้าเกิดว่าพลาดผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยเพราะว่าเล่าเรื่องนี้มาหลายหลายหลายครั้งแล้วประมาณเนาะ2-3ครั้ง
ครับ
ทีนี้คุณลุงท่านเนี้ยเป็นพี่ชายของพ่อพี่เนี่ยแหละค่ะ คือท่านป่วยคือปกติเนี่ยในครอบครัวเราจะอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว5-6คนทีนี้ช่วงนั้นเนี่ยคุณลุงป่วยแบบว่าหาสาเหตุไม่ได้แต่ อาการของแกนี่คือจะเหมือนกับว่าเลือดกำเดาไหลบ่อยมากแล้วก็จะปวดหัว
ครับ
พอหนักๆเข้าปวดเรื่อยๆเรื่อยๆจนเหมือนกับว่าแกก็ไม่ยอมไปหาหมอนะ จนอาการล่าสุดก่อนที่จะไปหาหมอคือ แกเลือดออกจมูก ออกแบบว่าลักษณะคือเยอะจนเป็นถังอะเหมือนถังปิกระป๋องซักผ้าน่ะ
เออ โอ้โฮเฮ้ย โอ้โฮ
แบบนั้นเลยอะค่ะแล้วคนทีนี้แบบว่าความที่แกดื้อทุกคนเห็นว่าเป็นอย่างนี้ทีนี้ด้วยเหมือนกับว่าเขาเนี่ยไม่อยากจะให้ใครรู้ว่าที่บ้านรู้ว่าแกเป็นอะไร
อืม
แกกลัวคนว่าที่บ้านเป็นห่วงและอีกอย่างหนึ่งพี่คิดว่าแกก็คงกลัวด้วยแหละว่า ความจริงว่าตัวเองเป็นอะไรกันแน่จนพอเกิดเหตุการณ์เนี้ยว่าเลือดมันออกขนาดเนี้ย
ครับ
แกต้องยอมไปโรงพยาบาล ทีนี้พอตอนที่ไปโรงพยาบาลเนี่ย
เออ
อาการมันหนักขึ้นกลายเป็นว่าบานปลายค่ะตรวจนู่นตรวจนี่แล้วกลายเป็นว่า คล้ายๆกับเส้นเลือดฝอยมันมีเนื้องอกในเส้นเลือดฝอย
อืมครับ
และโพรงจมูก ค่ะมันเป็นเนื้องอกแบบนี้แล้วคือเหมือนลักษณะคือทางการแพทย์พี่ก็พูดไม่ถูกนะมันดันทำให้เบ้าตาของคุณลุงข้างหนึ่งเนี่ยถ้าพี่จำไม่ผิดน่าจะเป็นข้างซ้าย
อืม อืม
มันปูดออกมาขอโทษนะคะคล้ายๆกบเคโละอย่างนั้นเลยอะ
โอ้โฮครับ
คือมันปูดออกมาแบบนั้นเลยจนหมอดูทุกอย่างอาการทุกอย่างตกลงว่าคุณลุงเป็นมะเร็งด้วย
อืม
จากอาการที่ว่าแค่เลือดกำเดาออกแล้วปวดหัวแล้วไม่ยอมไปหาหมอจากอาการเล็กๆน้อยๆมันเลยบานปลายทีนี้
ครับ
พี่เนี่ยอย่างที่บอกว่าเออพี่เดินไม่ได้ใช่ไหมทุกคนก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้คือพี่เดินไม่ได้แล้วคุณลุงเนี่ยเขาจะแบบว่าเป็นห่วงเราสงสารเราอะไรอย่างเงี้ยตอนที่อยู่ด้วยกันก็คือจะแบบรักกันบ้างทะเลาะกันบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ได้มีอะไรใหญ่โต
อืม ครับ
ทีนี้ช่วงที่แกไปอยู่โรงพยาบาลเนี่ย มันจะต้องได้รับการผ่าตัด
อืม
ทีนี้คุณลุงโทรมมาก ตอนนั้นพี่ไม่เคยได้ไปเยี่ยมเลยนะคะเพราะว่าที่บ้านเนี่ยไม่ให้ไปแต่ว่าทางญาติพี่น้องเนี่ยไป
อืม
ทีนี้มันจะมีก่อนที่ลุงจะต้องเข้าโรงพยาเข้าห้องผ่าตัดเนี่ย
ครับ
อยู่ดีๆ พี่นั่งกันอยู่ที่บ้านเนี่ยนั่งคุยกันอยู่นั่งเล่นคือตอนนั้นคือจะมีคุณแม่มีคุณป้าคือคนแก่ค่ะจะชอบเล่นไพ่ตองสมัยก่อนนะ
เออ
ถ้ารู้จักกันดีนะจะเป็นไพ่ตองตัวยาวๆเออ
เออผมรู้จัก ครับครับ
ทีนี้คุณลุงเนี่ยจะชอบเล่นมาก พี่นั่งเล่นกันอยู่ดีๆอยู่ดีๆคุณลุงเดินมา
อา
เราก็ตกใจเอ้าลุงมาได้ยังไงคือเราได้ข่าวแล้วว่าคุณลุงจะต้องเตรียมตัวผ่าตัด
เออ
แกก็มานะแล้วแกผอมดำมากแล้วตาก็ปูดมาข้างหนึ่งคือลักษณะที่แกมาในตอนนั้นอะ
เออ
เหมือนกับว่า ตาแกมองไม่เห็นแล้วนะเหมือนลางๆอะแล้วแกก็คลำทางขึ้นรถเมล์มา
อา โอ้โฮ
ทีนี้พอมาถึงเราก็ให้นั่งแล้วก็ถามว่าคุณลุงมาทำไมบอกว่าลุงเป็นห่วงลุงคิดถึงขอลุงเล่นด้วยได้ไหม เราก็เลยบอกว่าโอเคได้แล้วลุงจะเล่นยังไงไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงจะให้เงินแล้วเอ๋เล่นแทนลุงหน่อย
ครับ เออ
เราก็เล่นให้แกก็นั่งเล่นเล่นเล่นกันไปสักพักหนึ่งมันเย็นละลุงบอกว่าเดี๋ยวลุงกลับก่อนนะเราก็บอกว่าลุงทำไมลุงทำอย่างนี้แล้วลุงออกมาหมอไม่รู้เหรอหมอไม่รู้หรอกลุงแอบมา
อืม
เนี่ยเดี๋ยวลุงก็ต้องรีบกลับแล้วก็ต้องแอบกลับเข้าไปนะคะเข้าไปที่ห้องเพื่อเตรียมตัวแต่ยังไงหมอก็ต้องรู้พยาบาลต้องรู้อยู่แล้ว
ครับ
ถูกไหมคะแกก็ไปแล้วแกบอกว่าไม่รู้จะได้กลับมาอีกเมื่อไหร่นะพูดคำนี้
เออ ครับ
ไอเราก็น้ำตาไหลเราก็ เฮ้ยแต่เราไม่ได้คิดถึงขั้นอะไรรุนแรงขนาดนั้นแกก็กลับไปพอหลังจากนั้นจากการผ่าตัดก็ได้ทราบมาว่าอาการของคุณลุงเนี่ยแย่ลง
อืม
แล้วทางคุณป้าพี่เนี่ยเขาก็เลยรับตัวคุณลุงเนี่ยกลับไปที่บ้านอีกหลังหนึ่ง
อืม
ทีนี้พอตอนไปที่บ้านอีกหลังหนึ่งคือได้ข่าวมาคือญาติพี่น้องจะมาบอกว่า คุณลุงจะไม่ยอมอยู่บ้านหลังนั้นจะกลับมาหาพี่
เออ
บอกว่าเป็นห่วงไอเอมัน
เออ
เดี๋ยวก่อนนะ ขอโทษนะ
ครับ
คือแบบว่า ถ้าเกิดกลับไปนะเดี๋ยวลุงเนี่ยจะ
เออ
ลงทุนให้เอ๋เนี่ยขายพวกน้ำแข็งใสเครื่องของหวานไว้หน้าบ้านเอ๋จะได้มีรายได้เอ๋จะได้ไม่เหงาแล้วเดี๋ยวลุงเนี่ยจะเป็นคอยเก็บคนคอยเก็บเงินดูอะไรนู่นนี่นี่คือฝากบอกญาติพี่น้องมาบอกเรา นะคะ
ครับ
แล้วพอหลังจากนั้นไม่เกิน7
อืม
วัน คุณลุงท่านเสียค่ะ
อา ครับ
เออแล้วก่อนเสียคือเหมือนกับว่าแกพูดว่าแกจะมาหาพี่
อืม
เออแล้วแกก็เสียทีนี้พอตอนแกเสียเนี่ยทุกอย่างทำงานปกติตามธรรมเนียมประเพณีของไทยไปงานศพทุกอย่างทีนี้พอวันที่เผาศพเสร็จ
ครับ
กลับมาที่บ้านทีนี้บ้านพี่เนี่ยมันจะเป็นบ้านสองชั้นมันจะมีข้างบนเนี่ยสองห้องนอนข้างล่างสามห้องนอนพี่เนี่ยจะนอนห้องหนึ่งนะคะ
อืม
ทีนี้วันนั้นเนี่ยพี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าคืออะไร แม่เนี่ยเอารูปคุณลุงเนี่ย มาตั้งไว้ในห้องพี่
เออ
แต่ตอนนั้นคือด้วยปกติแล้วพี่เป็นคนที่ไม่กลัวผีและจะเห็นอะไรแบบนี้บ่อยเราไม่ได้นึกถึงอะไรเลยโอเคตั้งก็ตั้งทีนี้วันนั้นที่พี่นอนเนี่ยปกติเนี่ยพี่ก็จะนอนกับน้องชายแค่สองคนมันจะเป็นเตียง6
เออครับ
ฟุตนะ
อืม
นอนทีนี้ ช่วงล้มตัวนอนเนี่ยล้มตัวนอนลงไปปุ๊บเอื้อมมือปิดไฟหัวเตียง พอแค่ปิดไฟหัวเตียงเท่านั้นแหละ
เออ
พี่นอนตะแคงข้างอยู่ นะคะ
ครับ
กอดหมอนข้างนึกภาพตามนะปิดไฟ
อืม
มีคนมาตีมือพี่ดังเพี้ยตีหลังมือ
เออ
พี่ก็เฮ้ย งงไม่ได้หลับนะแค่ปิดไฟเท่านั้นนะ ตีทำไม
เออ
ใจพี่ยังคิดว่าน้องชายพี่แกล้ง เพราะว่าพี่เนี่ยเป็นคนชอบใส่กำไลที่มีกระดิ่งเวลาขยับตัวไปมาเนี่ยมันก็จะดังก้องแก้งก้องแกงคิดว่าน้องชายรำคาญ
อืม อืม
พี่ก็หันไปมองน้องชายน้องชายพี่เป็นทหารเอ้ามันก็นอนนิ่งนี่หว่า เอ๊ะหรือมันกลับมามันเพลียจากการเป็นทหารหรือเปล่าโอเคพยายามไม่นึกพี่ก็หันมาอีกมุมหนึ่ง กะว่าถ้ามันตีอ่ะมันต้องเอื้อมมือมาหาเราตอนนั้นเราหันหน้าไปหาน้องนะตอนที่โดนครั้งแรกอ่ะ พอครั้งที่สองเราก็เลยหันหลังให้น้องหันหน้าออกมาจากเตียง
อา
คราวนี้โดนตีครั้งเนี้ยมือพี่ตกออกมาจากหมอนเลยนะ
โอ้
พี่เฮ้ยแล้วเจ็บหมาเป้พี่รู้สึกว่าพี่เจ็บ พี่ก็โมโหแล้วก็หันไปมองน้องอะไรวะ
อืม
ตีทำไมเราก็พูดอย่างนี้
ครับ
น้องนอนไม่รู้เรื่องเลยค่ะไม่กระดิกตัวเลยพี่ก็เริ่มเอะใจแล้ว เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
อืม
เราก็ตอนที่เราคิดเนี่ยเราก็เริ่มพลิกตัวนอนหงายละเป้ นอนหงายชันเข่ากอดหมอนข้างไว้ตรงช่วงกลางตัวนะ
ครับ อืม
พอพี่หันนอนหงายแบบนั้นปุ๊บเราเหลือบตาขึ้นไปด้านบนหัวเตียงเราค่ะ สิ่งที่พี่เห็นณตอนนั้น
เออ
เป็นร่างของคนสีดำนั่งอยู่บนหัวเตียงแล้วขาเนี่ยนึกภาพนะห
เออ ครับ
ัวเราเนี่ยอยู่ตรงหว่างขาเขาตรงเท้า
โอ้โฮเออ
แล้วขาเขาสองข้างเหยียบหมอนข้างหัวเราอะนึกออกไหม
เออ
แล้วเขานั่งก้มหน้ามาหาเราอะ
โอ้โฮเฮ้ยอืมครับ
นั่งมาแบบนั้นพอพี่เห็นแบบอุ๊ยขนลุกพอพี่เห็นแบบนั้นปุ๊บพี่ก็ฮะ
เออ
คิดอย่างนี้ว่าฮะ
<chuckles>
พอฮะเสร็จ
เออ
ร่างนั้นกระโดดลงมาทับพี่เลยเป้
เฮ้ย
กระโดดลงมานั่งทับอยู่บนหมอนข้างแล้วเอามือกดตรงไหล่ช่วงหน้าอกอ่ะเหมือนไม่ให้พี่ดิ้นเหมือนจะให้พี่ตายอ่ะให้หายใจไม่ออก
อืม
พี่ก็ดิ้นซ้ายดิ้นขวาเอาไงวะหันไปมองน้องชายน้องชายไม่รู้เรื่องอะไรเลยนอนเงียบพี่ก็ดิ้นซ้ายดิ้นขวา
อืม อืม
แล้วก็โมโหอ่ะมันมีความโมโหแล้วก็พูดว่า ขอโทษนะคะ
อืม
มึงเป็นใครมึงจะมาทำอย่างนี้ทำไม
เออ
มึงอยากลองดีกับกูใช่ไหมพี่พูดคำนี้แล้วพี่ก็สะบัดซ้ายสะบัดขวาคือมันหนักมากอะเป้แล้วสิ่งที่เห็นมันก็ยังเป็นร่างของคนอยู่
ครับ อืม
ซึ่งเป็นร่างสีดำ เห็นชัดมากแล้วกดพี่อยู่อย่างนั้นพี่ก็บอกว่าถ้ามึงอยากลองดีกับกูเดี๋ยวมึงเจอดี
อืม
พี่ก็พูดคำนี้มึงไม่ได้ไปผุดไปเกิดแน่พี่ก็
เออ อืม
แบบหลับตาตั้งสมาธิ แล้วพี่ก็เหมือนกับว่ารู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัวพี่เนี่ยกำลังมาแล้ว
ครับ อืม
พี่ตั้งสมาธิปุ๊บพี่สะบัดตัวเองออกมาทางด้านซ้าย เพราะด้านซ้ายคือเตียงด้านนอก พี่ได้ยินเสียงดังตุ๊บ
อืม
เหมือนมีอะไรหล่นจากตัวพี่อ่ะ
ครับ
พอหล่นดังปุ๊บพี่เอามือเอื้อมหัวเตียงทันทีเลยเปิดไฟโคมไฟเลย ไม่มีอะไรค่ะเป้
เฮ้ย
แต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่ทำให้พี่โฟกัสไปปลายเท้า
ครับ
นั่นคือรูปคุณลุงซึ่งรูปคุณลุงเป็นรูปขาวดำตั้งศพอะ
อา
แล้วเราไม่ได้อุปทานนะเป้พี่มีความรู้สึกว่าดวงตาของคุณลุงที่อยู่ในรูปหันมามองพี่
โอ้โฮเออ
ในใจพี่คิดทันทีเลยว่า
ครับ
คุณลุงทำไมทำเอ๋แบบนี้
อืม
คุณลุงเป็นห่วงเอ๋ทำไมคุณลุงไม่มาหาเอ๋ในฝัน
อืม
หรือพูดกับเอ๋ดีๆ พี่รู้สึกได้เลยว่าตอนนั้นสิ่งที่พี่โดนน่ะนั่นคือคุณลุง
เออ
แล้วพอพี่มองไปปลายเท้าเสร็จ พี่ก็เลยพูดกับคุณลุงว่า เอ๋เข้าใจนะคะว่าคุณลุงเป็นห่วงเอ๋เอ๋ขอบคุณแต่คุณลุงไม่ต้องห่วงทางครอบครัวดูแลเอ๋ดีแน่ๆค่ะไม่ทำให้เอ๋ลำบากคุณลุงไปสู่สุคติเถอะนะคะ
ครับ อืม
พี่ก็พูดคำนี้แล้วพี่ก็ปิดไฟนอน
ครับ
ทีนี้พอเช้ามาเนี่ยพี่ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นพี่ได้ยินเสียงว่าเพื่อนน่ะเพื่อนของแม่เนี่ยคุยกับคุณแม่อยู่คุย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 อะไรกันไม่รู้สักพักมึงแม่กับเพื่อนเขาเนี่ยเดินเข้ามาหาพี่
อืม
ไอเอ๋เป็นไงแล้วก็อะไร เพื่อนแม่เล่าให้ฟังว่าในช่วงเวลานั้นน่ะจากเวลานะอาสมอาน่าจะเป็นเวลาใกล้เคียงกัน5 ทุ่มเที่ยงคืนนี่แหละ
อืม
ช่วงนั้นน่ะคือเหมือนกับว่า เขาบอกว่าเขาฝันว่าเขาเนี่ยเดินมาหน้าบ้านพี่ แล้วมันก็เห็นเป็นบ้านพี่แล้วเห็นคุณลุงพี่เนี่ย
ครับ เออ
นั่งอยู่หน้าบันไดตรงประตูบ้าน
ครับ
แล้วเขาก็ถามว่าอ้าวลุงลุงตายไปแล้วแล้วลุงมาทำไม
อืม
ลุงบอกว่า ลุงห่วงเอ๋ลุงจะมาเอาเอ๋ไปอยู่ด้วย
โอ้โฮ
แล้วเพื่อนแม่ก็เลยบอกว่าเอ้าจะมาเอาเอ๋ไปได้ยังไงในเมื่อคุณลุงตายแล้ว
ครับ
ปล่อยให้เอ๋อยู่ไปเถอะคุณลุงอย่าทำแบบนี้ไม่ได้จะเอาเอ๋มันไปให้ได้ถ้ามันอยู่เดี๋ยวมันลำบากแล้วแกก็ลุกจากประตูเดินเข้าไปในห้องพี่ภาพที่แม่
อืม โอ้โฮ
ที่เพื่อนแม่เห็นนะ
ครับ
แล้วเพื่อนคุณแม่ก็สะดุ้งตื่นเช้าพอดี ก็มาหาคุณแม่แล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่ใกล้เคียงกันกับสิ่งที่เขาฝันและสิ่งที่พี่เกิด
อืม
แม่ก็เลยรีบเอาพระเนี่ยมาคล้องคอพี่ แล้วก็เอารูปคุณลุงเนี่ยออกจากห้องพี่ไปเลย
อื้อฮือ
ค่ะ แล้วพี่ก็ไม่เจอคุณลุงอีกเลยนอกจากว่าเป็นเพื่อนของน้องชายเจอเท่านั้น ค่ะ เรื่องของคุณลุงพี่ประมาณนี้
โอ้โฮพี่เอ๋
อืม
คือ
ค่ะ
ตอนแรกที่ผม ฟังเรื่องนี้เห็นชื่อเรื่องนี้นะคิดว่าเป็นลุง ลุงของเราเนี่ยเหมือนจะเป็นห่วงแล้วก็ มาดูแลเรา
อืม
แต่เขามาเหมือนกับ มาแบบน่ากลัวพี่เอ๋
ใช่เหมือนคือจะมาเอา
เขาจะเอาเราไปอยู่ด้วยเออ
อืม เราเข้าใจนะเราเข้าใจเราอาจจะท่านอาจจะคิดว่าคือเราเดินไม่ได้อาจแบบว่าอาจจะดูแลตัวเองได้ไม่ดีพอถ้าเกิดวันหนึ่งเราแก่ไปหรือคนรอบข้างในครอบครัวเสียชีวิตไปเราจะทำยังไงอันนี้ในมุมมองของพี่นะพี่คิดว่าท่านอาจจะคิดอย่างนั้น
อืม โอ้โฮ
แต่คือมันก็ไม่ใช่นะมันดูโหดร้ายไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ พี่คือเออ
ค่ะ แล้วมันจะเป็นบาปกับท่านด้วย
มันมี มันมีอีกหลายวิธีที่จะมาเตือนหรือมาบอกหรือจะมาหากันแบบลูกหลานกันนะไม่ใช่แบบเนี้ย
ค่ะ
อันนี้คือมาแบบเหมือนมาหลอกอะพี่เอ๋
อืม ค่ะ
แล้ว
<chuckles>
โอ้แล้ว โทษนะพี่
จ๋า
ถ้า
ค่ะ
อย่างเป็นผมหรือเป็นใครเนี่ยที่อยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นน่ะ
อา
มันยังสามารถลุกวิ่งหนีได้ไงพี่ เออ
ใช่
แล้วพี่เอ๋อะโทษนะพี่ พี่ลุกเดินพี่ลุกพี่เดินเดินไปเดินไปไหนไม่ได้อะ
อาเออๆเอาเลย ทำได้ใช
เออโคตร่โคตรทรมานเลยนะต้องทนอยู่กับตรงนั้นน่ะ
ก็ทุกวันนี้ใครถามว่าพี่กลัวผีไหมพี่ถามว่าอะโอเคพี่เคยพี่เห็นผีมาเนี่ยตั้งแต่ก่อนที่พี่จะเดินไม่ได้จนพี่เดินไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ถูกไหมพี่เห็นแล้วพี่อาจจะชินหรือว่าเพราะเราเดินไม่ได้แล้วเราเลยต้องไม่กลัวผีหรือเปล่า
โอ้โห ครับ เออ
เพราะเราวิ่งหนีไม่ได้หรือเปล่า
จำ ต้องจำทนอยู่ตรงนั้นนะเนาะพี่เอ๋เนาะ
อืมเลยเหมือนกับว่าสิ่งที่เราเห็นเราต้องมองให้ชัดก่อนพอชัดแล้วปุ๊บโอเคเราจะไม่หลอกตัวเองมันเลยกลายเป็นว่าเขาเรียกว่าสัญชาตญาณอะอืมลักษณะนั้นมากกว่า
เออ อืม
อืม
โอ้ย
ค่ะ
เรื่องนี้ทีแรกผมคิดว่า อาจจะมาอีกในรูปแบบหนึ่งแต่ที่ไหนได้โหยลุงท่านมาแบบนี้ก็ไม่ไหวนะพี่เอ๋